สวัสดีครับ เคยเป็นกันบ้างไหมครับ ที่มีอาการชายิบๆบริเวณที่ปลายมือแทบทุกนิ้วเลย แล้วไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาแนะนำวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ครับ เรียนเชิญคุณหมอภูมิได้เลยนะครับ
สำหรับในกลุ่มที่ชาทุกนิ้วนะครับ ชายิบๆที่ปลายมือทุกนิ้วเลยนะครับ แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะมีโรคประจำตัวอาจจะเป็นในกลุ่มของเบาหวานที่ควบคุมยังไม่ได้ หรือว่าเป็นเบาหวานมานาน หรือมีควบคู่กับความดัน หรือว่าในบางรายที่เป็นโรคไทรอยด์ร่วมด้วยนะครับ หรือว่ากลุ่มบางกลุ่มที่ใช้งานเข้ามาหนักหรือผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีการเสื่อมของเส้นประสาท พอมีการเสื่อมของเส้นประสาทส่วนปลายปุ๊บเนี่ย การส่งกระแสประสาทหรือมีการอักเสบที่ง่ายจะเกิดอาการชาทุกนิ้วนะครับ โดยส่วนใหญ่การรักษาก็จะแบ่งเป็นการใช้ยากับการไม่ใช้ยานะครับ ส่วนใหญ่การใช้ยาที่เราจะใช้นี่ก็เป็นการรักษาของเส้นประสาทอักเสบ หรือยาเพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงเส้นประสาท ในกลุ่มหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการใช้คลื่นแม่เหล็กในการยิงเข้าไปที่ปลายประสาท เพื่อกระตุ้นให้เขากลับมา regenerative หรือทำให้เขาฟื้นฟูได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการรักษาควบคู่กันไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญโรคตั้งต้นของคนไข้เช่นโรคเบาหวานอะไรเนี่ยอาจจะต้องคุมให้ค่าเลือดนั้นดีที่สุดนะครับ เพื่อผลการรักษาจะได้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณคุณหมอภูมิมากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีอาการชายิบๆบริเวณที่ปลายมือแทบทุกนิ้ว ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ ต้องการรักษาภาวะผังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ ด้วยวิธีการเจาะตัดแบบไร้รอยแผลกับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อได้ที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ